แล้วเบิดแต่ล่ำทางสันหันลุงมาจดาทั้งลองล่ำลองมูลนลองของหมูพนลองเรียบแล้วตูวนองบา่วบาน,น้ำท้องค่ำขืนแนวน้อมท้องแดงสิเป็นคาปูญาสร้างลูกไ่เจ้าบานสิเกาวขวนค,ควรไฟสูงเพียงฝ่าสุดสายตาให้เจ้าลำสินท่เป็นบนมวนพระอ,องค์เจ้าได้สั่งสอน อําพันน้องขานิ่งในคิดทำคำใไดดีจังเว่าคำหายเม่นบ่เอาให้นั่งขอโทษเจ้าพ่อแม่ทั้งหลายขออโหสีนำบ่อนลำก่อนนี้ ผู้มีศีลธรรมนั้นขออภัยยั่งทษโปวดอภัยผู้ขา่าผู้ล่ำล่องท้องก่อนพ่นว่าสังขารขน่อนห้อนล้งใบตำทํำพาวงกาวทอนสอนใบให้หมูเหามาพ่นมีทางเขายาลุงลืมทางเกิดเป็นกำเนิดเบืองตุนคนนั้นยาลุง องค์พระพุทธเจ้าทเทศเราสังขารมั่นบ่เป็นของเฮากระดูกเอ็นนังเนื้อบ่มีหยังเหลือไดหัวเขาวแขวลอนหลังกอมถือไม่เท่าอาศัยจังถอยแหงนังเหี่ยวแห่งเนื้อย่อนหัวคนตัดเป็นตนสังขารเกิดนั่นตายซาตาบอสโสใสแจ้งทั้งหูกะนักหนวกให้พวกเท้าพี่น้องเตรียมตั้งแต่งทานเพือนและบ้านถูกส่วนน้าสวน เงินหรือคำส่วนนายหาใดให้เฝ้ากินท่านสางหาทางสิได้พึ่งให้ภากันคิดบึงทำพผาองค์กาวทรสนใบโบไกพ้นจังหมายคว่ำไว้้ำผาองค์อันเลิศ ขันมีเกิดกะมีตายขันมีน่ายกะมีแหลงมีแข็งต้องมีอ่อนมีบอลห้อนบอลปัำมประจําไว้สู่คนเริ่มแรกต้นพวกหมูสัตว์สาหมูหมาแมวไก่กาคาหน้าหุงยุ่งหลือหินมาแรงบินตอมดอกบบมีแนวหลอดพนไตเกี่ยงบะสูอันโลกแต่งตั้งให้มีเสื่อมมีสูญ เปียบคือบาปกับบุญคุณมากกับโทษผ้ากันทำประโยชน์ซ้ำบอท่านตายให้ถึงจุดที่หมายในผ่านลำลวงอย่ามีทางผิ่นห่วงวัดตะสงสารให้บอกลูกสนหลานจิตใจพ่องแผ้วให้มันคือหน่วยแก้วของโนอละชนคนเด้อคนให้ห้ำห้อนตน้ตนต้น พราะว่าสังขารขนของคนมันบ่เทียงมีเแตงยงแต่คอยคอย,ขยไข่ปวยปินพ้อยพญาตบบเวินน้ำจองจำมัดจัดเป็นกองสังขารกระดูกอินนังเนื้อบอมีหยังเหลือได้หัวขาวแขวรวลอนอินกะออนเอเล่ยามเท่าแก่ากานคิดตหลานลูกเต้าเขากะอยู่เฮื่นเขาข้าวชะลามาถ,ถึงเหือแห้งบง่อแข็งใด ทำให้จุนใจเลวบ่มีแนวคิตดต่อคิดต่อแม่กับพ่อกะเท่าแกชรา คิดต่อเอากับอาก็อยู่ไก่กันซ้ำคิดต่อเขากับน้ำของอยู่ในหนนาน่อยผัดน้ำถว่วสาบางที่กับผัดแรงขั้นสีคิดตัวแบ่งของอยู่ในถุงบางที่ขึ้นที่ลงหายไปแบบแบบมีแต่แนวสิเจ็บบังครับจับมือควรให้ผ้าก,กันถือสิลธรรมให้มันอายุคนมันสั่นบ่อยืนยงคงทีโฟงหมพีเลนองฟังแล ແวให้หำฮ้อนให้หำฮ้อน